สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตา มื้อนี้ก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ ลาวพัฒนา วันที่ 8 เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์ วันที่ 8 ลาวพัฒนาจะออกอีกเนาะ ประวัติของดารามาดามค่ะนี่ มาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจค่ะ ใจดี พูดเพราะตั๊ว มาดามคำนวณ 775 87 เพิ่นเข้าไป โตวิ่งโตรูดทั้งบนทั้งล่าง ดีใจนำเด้อค่ะ เอฟซีมาดามคำนวณ คันมีไผวิ่งไผรูดนำเพิ่นเนาะ ถ้าได้ก็ดีใจนำค่ะ มาดามคำนวณ คนสวยรวยน้ำใจค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันต่อเนาะ กับมาดามคำนวณ คลิปนี้เจ๊ตามีแต่อันหมอลำใหญ่เด้อพี่น้อง อันบอกไว้ก่อน อันเอฟซีเป็นตาตามนำบ่ <laughs> หยอกเด้อค่ะ หยอก เป็นตาตามอยู่บ่พี่น้อง มีแต่หมอลำใหญ่เด้อค่ะ ไล่ชื่อไปนี่ ไล่ชื่อไปนี่ พี่น้องก็จะ อ๋อ เออ เออ อ๋อ ว่าติ มาดามคำนวณค่ะ อ.ปอยเปต คนยโสธร ลุงส่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง สี่เซียนดัง สี่เซียนดังเนาะ จับตามองมาเบิ่งกัน คลิปนี้ คันสิเปรียบก็เป็นหมอลำใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง หมอลำใหญ่ ขึ้นฮ้านก่อนหมู่ก็ดารามาดามล่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลุงส่งเนาะ คนยโสธร แล้วก็ อ.ปอยเปต เห็นบ่พี่น้อง บ่แต่เอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อสี่เซียนนี่เนาะ เอฟซีเพิ่นก็ล้นหลามกันอยู่แล้วเนาะค่ะ เอฟซีหลายล้นหลามอยู่แล้ว เป็นกำลังแรงใจให้กันมาตลอดเนาะค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ แนวทางใหม่ของมาดามคำนวณค่ะ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 2 กับ 3 2 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 72 73 02 03 เบิ้ลก็จะมี 22 33 สามตัวสามหางค่ะ 273 203 232 วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 3 ตัวเดียวเด้อค่ะ ดารามาดาม เด่นตัวเดียวค่ะ มาดามคำนวณ รองที่ 2 เด่น 3 รอง 2 ค่ะ สองตัวสองหางที่เพิ่นเน้นให้ 73 กับ 03 ค่ะ เบิ้ลรูด เบิ้ลนี่ 22 33 มา พี่น้องกันตัวนี้ 22 33 สามตัวค่ะ หนึ่งหาง เพิ่นเน้นให้หางเดียวค่ะ 203 จับตามองค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะ มาดามคำนวณ เอาต่อไปค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ของลุงทรงค่ะ ลุงทรง วันที่ 5 ที่ผ่านมาค่ะ ลุงทรง 775 587 ของลุงทรงก็หลุดไปอยู่เนาะค่ะ หลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ หลุดไป หลุดแล้วหลุดเลย ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าเนาะ บ่เป็นหยัง เจ๊ตาให้กำลังใจแล้วก็เอฟซี เอฟซีเพิ่นเป็นกำลังแรงใจให้อยู่แล้วเนาะค่ะ แนวทางใหม่ของลุงทรง เฮาก็มาลุ้นกันต่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง ลุ้นกับลุงทรงลาวพัฒนาเนาะ มาลุ้นกันต่อไปใหม่ ไปต่อไปใหม่ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 2 2 กับ 5 สองตัวสี่หางค่ะ 20 20 21 24 28 นี่เลขรองเพิ่นค่ะ รองว่าซั่น รองนี่สามหางเด้อค่ะ 35 95 45 เลขรองเพิ่น สามตัวนี่สองหางค่ะ ของลุงทรง 724 728 วิ่งรูดของเพิ่นเด่นที่ 2 รอง 5 ค่ะ เน้นที่ 24 กับ 28 สามตัวนี่เน้นถึงสองหางค่ะ 724 728 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับลุงทรงเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรงหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็มาดามคำนวณค่ะ กราบขอบคุณหลายๆ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ คนยโสธรค่ะ คนยโสธรที่วันที่ 5 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 775 87 วันที่ 5 หลุดไปค่ะแนวทางคนยโสธร ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า เจ๊ตาให้กำลังใจเด้อค่ะ แนวทางถึงว่าสิหลุดไปก็บ่เป็นหยัง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เฮาก็มาใหม่ มาไปต่อใหม่พี่น้อง เบิ่งใหม่ มื้อใหม่เนาะ มื้อใหม่ คนยโสธรค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 5 0 กับ 5 สองตัวสี่หางค่ะ สองตัวสี่หาง 05 00 50 55 สี่ตัวค่ะของเพิ่น สี่ตัวสองหาง 1950 5505 งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ของคนยโสธร งามคือผู้ให้แนวทางมาล่ะ เพิ่นก็งามๆ ตัวคนยโสธร ทั้งงามทั้งใจดี เอาวิ่งรูดท่อกันเด้อค่ะ เด่น เด่น 05 ท่อกันค่ะ แต่ว่านี่เพิ่นกลับให้เนาะ 05 50 กะส่ำแนวทางเพิ่นกะส่ำสามหางบ่พี่น้อง 505 505 นี่ก็ตัวเดียวกันไหม เน้นสี่ตัวค่ะ จับตามอง สี่ตัวสองหาง ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านไป แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับคนยโสธรเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาไปไว้พิจารณา ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ พิจารณากัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อกับเซียนใดต่อ อ๋อ อ.ปอยเปตมาแล้วค่ะ อ.ปอยเปตมาแล้ว มาแล้วค่ะ 77587 วันที่ 5 ที่ผ่านมาก็หลุดไป กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เจ๊ตาให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ ให้กำลังใจ เฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง อ.ปอยเปตแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ วันจันทร์เฮาก็ไปลุ้นต่อ มันเป็นมื้อใหม่เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นก็น้อยๆ พี่น้อง น้อยๆ งวดนี้สามตัวก็บ่มี สามหาง เอา เอฟซี อ.ปอยเปตว่าจั่งใด คือสิยิ้ม คือสิยิ้มย้วยโลดเนาะ <laughs> ยิ้มใส่เลยบ่พี่น้อง ยิ้มใส่เลย <laughs> เอาหยอกกันไป พอคลายเครียดจักหน่อยค่ะ แนวทางของ อ.ปอยเปตเนาะ อ.ปอยเปตผู้ใจดีค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นกะเบิ่งแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ให้เจ๊ตาว่าได้จั่งใด วิ่งรูด 0 สามหางนี่แหม เป็นตาออกแต๊กแอกอยู่ เป็นตาฮัก 30 06 แล้วก็ 86 เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ แล้วก็เน้นหมดเด้ เจ๊ตาเน้นหมดเด้นี่ เพิ่นขีดสองเส้นมาเนาะ เพิ่นส่งมาให้ เจ๊ตาก็เอาเลยล่ะ เด่นทั้งสามหางเลยล่ะพี่น้อง ไปกลับก็เป็นหกหางเนาะ ของ อ.ปอยเปต หรือว่าจั่งใด ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน กลับไปกลับมานี่ก็หกหางเนาะ ว่าหน่อยๆ อ้าว ว่ากันไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางของ อ.ปอยเปต คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งกับ อ.ปอยเปต กับหลายๆ เซียนเนาะค่ะ สี่เซียนดัง คลิปนี้สี่เซียนดัง ไปลุ้นกันใหม่ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเนาะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ